นี่จะมาสาธิตการเย็บตะเข็บเนานะคะ วิธีการขั้นตอนที่หนึ่งคือนำเศษผ้านะคะที่มีขนาดความกว้างและความยาว ห้าคูณห้า นิ้วอย่างที่คุณครูสั่งไว้นะคะมา จากนั้นพับลงมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้ว
ท่านก็ปลอดภัยกลับมา
ใช้การกะเอาหรือใช้การวัดก็ได้นะคะ พับลงมาอีก
สามีภรรยา
ประมาณครึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เข็มหมุดกลัดผ้าไว้เพื่อไม่ให้ผ้าเคลื่อนที่ เวลาเราทำงานจะง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ
ก็แก่
นำเข็มร้อยด้ายนะคะ วันนี้ขอขออนุญาตใช้เข็มใช้ด้ายที่มีสีขาวนะคะ ขมวดปมด้าย ขมวดปมด้ายนะคะ วิธีการที่ครูสอนไว้พันที่ปลายนิ้ว แล้วลูดออก จากนั้นดึงจะได้ปมได้นะคะ
วาสนาของเรา
ตามหลักแล้วการเย็บผ้าจะใช้ด้ายที่มีสีเดียวกับผ้า
หญิง
นะคะ แต่วันนี้เราสาธิตให้นักเรียนดู โดยผ่านช่องทางการเรียนรู้สื่อออนไลน์นะคะ นักเรียนจะได้เห็นง่ายขึ้น นะคะ ปักเข็มลงไป ปักเข็มลงไปนะคะ โดยให้ห่างจากริมผ้าที่เราพับไว้เนี่ยประมาณ ประมาณสี่มิลนะคะ เย็บเนาแบบเท่า เย็บเนาไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เย็บเนาไปเรื่อยๆ นะคะ จากนั้นดึง ดึง ดึงออก สังเกตนะคะ ฝีเนาจะเท่ากันเลย ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดริมผ้าที่เรา ที่เรา เหลือไว้นะคะ จากนั้นนักเรียนเก็บปมด้ายค่ะ โดยการแทงเข็มเข้าไปในผ้านะคะ พันประมาณสามรอบ ดึงขึ้น จากนั้นก็ แทงเข็มออกมานะคะ เห็นไหมคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดด้ายออก จะได้ลักษณะนี้ค่ะ สังเกตนะคะ ทั้งสองด้านจะมีลักษณะเท่ากัน อันนี้เราเรียกว่าการเย็บแบบเนาเท่า นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำส่งครูนะคะ งานที่ได้นะคะ นี่คือด้านผิดนะคะ
แล้วก็
อันนี้คือด้านถูกค่ะ
พิการ ครึ่งท่อนนะครับเดินไม่ได้
นะคะ ลักษณะฝีเข็มเขาจะเท่ากันไปหมดเลย
แต่ว่าวันนี้ หลังจากที่มีจิตใจที่
นะคะ
สุดสู้นะครับ
งานตัวนี้จะเป็นงานที่ใช้เย็บยึดเพื่อที่จะ
ก็ประจบกันจริงๆ ก็ไปทั้งฝึกกายภาพบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูด้วย
เป็นการกำหนดรอยสำหรับการเย็บจริงนะคะไม่ให้ผ้าสองชิ้นมีการเคลื่อนที่ในขณะที่เราจะเย็บจักรหรือเย็บด้วยมือ
เครื่อง แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยกระตุ้นกล้ามเนื้อกระตุ้นเซลล์ แล้วก็วันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทนำหุ่นยนต์ฝึกเดิน